เป็นสาธิตการแข่งขันตาเหี่ยวให้ทายครับว่าส่วนที่โผล่ออกมา เป็น ยี่ห้ออะไร
อันนุยนุยฮะ
อะไร อะไร ทำไมคุณบอกกันนุยนุย
ที่ร้านมีเยอะ
โอเคต่อยมันนี่เลย ต่อย
ไม่ได้ตอบเลย
ไม่ตอบเอาอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
发出警告，我
อันนี้ง่ายๆนะครับทายที่ว่าส่วนที่คุณเห็นต่อไปเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรตอบก่อนได้ก่อนนะตอบก่อนได้ก่อนนะตอบได้ก่อนนะหนึ่งสอง
小非英
คารามาค่า
決不願停步
มาค่าเลย
ฟรีฟรี
กีวีคารา
กีวีกีวี
ตกลงอะไรครับ
ฟรีครับฟรีฟรี
ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ 8,300ครับ
ใช่ครับ